จะได้เมตตาถ่ายภาพกับทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับที่มานะครับท่านผอ.ครับถ้าท่านมานะครับรบกวนท่านมาถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันได้นะครับท่านผู้บริหารครับผอ.โรงเรียนนะครับ อาจจะให้ครูทุกท่านอาจจะเยอะไปผมขออนุญาตเป็นผู้บริหารและกันผอ.นะครับถ้ามานะครับเชิญเลยนะครับ สองโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านเขาชะอางคร่องทองนะครับ และโรงเรียน บ้านห้วยปราบครับ พบ เจ้าหน้าที่นะชายนะครับชายเจ้าหน้าที่ตรงโต๊ะลงทะเบียนตอนนี้เลยนะครับ ตัวแทนหนึ่งท่านครับสองโรงเรียนที่ประกาศไปนะฮะ ตรงโต๊ะลงทะเบียนครับ ครับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับเสร็จสิ้นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับกราบขอบพระคุณนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านรองผู้ว่าการจังหวัดระยองนะครับท่านรองสไลวันทัพทวีนะครับ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะครับด้วยความเคารพครับขอบคุณนะฮะประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ ครับช่วงนี้นะครับจะขออนุญาตแนะนำนะครับคณะกรรมการและสถานที่ นะที่ลูกๆจะไป นะครับประกวดนะฮะดังต่อไปนี้ครับใช้เวลานิดนึงนะฮะเนื่องจากที่ท่าน อาจารย์วลีบอกเมื่อสักครู่นะครับวันนี้มากันเยอะมากนะครับรวมแล้ว72ทีมด้วยกันนะครับขอบคุณท่านรองอีกวาระหนึ่งนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ กรรมการตัดสินรอบคัดเลือกนะครับระดับประถม ศึกษานะฮะ ทีมหญิงล้วนนะครับสายที่1นะฮะจะไปประกวดกันที่อาคาร พระปริยัติธรรมชั้น1นะครับคณะกรรม